อ๋ oh, จะแสกินหอจะหมดแล้วอ <Pon> ืมรสชี hmm. mm ้ว hmm. ต uh ่อข้าวเป <Okay. S 2> คลองครับต mm ้องเดินด้วยท้องมาหอมจิงอื้มีเหรอกีกี้หนูพี่สารเดยเฉพต้นชมือเล่าหอม้นชีมด้

อั้อี่ีปใช่ไหมครบงแกามามันทอดญีบปุางบางร้านก็ไม่เหมือนกันเเบลมีดเม่เตมีดเม そう、<laughs> 分かった。分かった。はいはい。<laughs> <laughs> <laughs> チ<ャ>ーュースしたい。<Hyung? S 2> <internet> 啊。Uh. ちょっとちょうだいね。あ、がまん。ちょっとちょうだいよ。なあ、なあ。ね、そまあ、肉、はい、ちゃんもね。ねはい。うこの子とやったら、かわいそう。

どこにいるのさ、えー、んどこにいるのさんまだ仕事とこいるっている。<laughs> <laughs> <laughs>

ไปครับพ่รัเจมบ่าเบเต้เบตเบะันเนี่ยคอเมนเนี่ยลมเลิกมีกินเมลอนโซดากี่วะารุบิสได้กเมลอนวะโดาไปดกันเนี่ยคอเมนน Kemilau ada tu. Nani. Nani dah. Kita makan dah. Kebanyakan. Betul. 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 Betul.

เมื่อกี้กินไปครึ่งยังหนูเอามากินต่อโมโหอืมกินคเโยเก่งมากนี่ฮะน้ำอ่ารแข็งใสญี่ปุ่นเนาะถ้าเป็นบ้านเราอะ่ะมีท็อปปิ้งด้วยใช่ไหมฮะนม่ดัวเนี่นยพอ,อ, <laughs> อมาคข,ขวิสูทจ้ะ